สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เมื่อวานนี้
Guys, guess what? I am so rich.
สวัสดีค่ะยัง
Got all this money.
อ๋อสวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อ good girl
Let's go.
พอดีก็วันนี้ก็ลูกค้าสองคนนะคะ
When are we?
เมื่อวาน ยุ่งมาก
When are Oh.
มีอะไร
No.
ทาเล็บสี
I think it would look good in darker.
อืม
Like darker,
อ๋อ
Not really
คือเมื่อวานนี้ก็คือ ยุ่งนะคะแล้วก็ร้านคือบนฝ้านะคะ
But I thought would be.
บนฝ้าในห้องนั้นนะคะ ห้องนวด คือมันรั่วนะคะ ก็เลยพอหลังจากแล้วเมื่อวานก็ยุ่งด้วยนะคะ ประมาณลูกค้านี่ 3-4 คนเมื่อวานนี้นะคะ 4 คนแล้วก็เสร็จภายในบ่ายสาม 4:30นะคะ แล้วก็ต้องคอยดูไอ้นั่นด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นดาไม่ได้อัดมานะคะ ดาก็เลยไม่ได้ทำคลิป วันนี้ก็เลยทำคลิปนะคะ หลังจากพอดีนวดพี่เพชรเสร็จก็เลยทำสีเล็บให้พี่เพชร แล้วดาก็เลยทำไมไม่ลองทามั่ง ดาก็เลยทานะคะ ทาสีเล็บให้ตัวเอง เป็นสีเนียวเจลนะคะ สีมาจากแผงนี้นะคะ ได้สัมปทานได้มาฟรีๆจากพี่บีนะคะ รุ่นพี่
So guys, I'm literally gonna buy another Labubu.
Be nice พอดีพี่เพชรเขาให้ติปให้น้อง Ava นะคะ 20 ปอนด์
And guys, guess what? Guess what? Guess what? Guess what? What? We got a secret Labubu. Wait a minute.
เขาได้พอดีพากันไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เขามีลาบูบูด้วยตัวละ 20 ปอนด์
It's so adorable.
900 บาทนะคะ ดูสิคะ ลาบูบู เขาบอกว่าเขาอยากได้อีกขอแม่ แม่ เลยบอกว่ามันเยอะ
I like it when I like it.
เกินนะคะ ก็เลย
Mommy, mommy,
เขาเลย
mommy,
ก็เลยป้าเพชรให้มา 20 ปอนด์
mommy. I like it when Papa comes. Money.
ก็สรุปวันนี้นะคะ ก็ได้นวด2คน นวดพี่เพชรแล้วก็ผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายทำงานนะคะผู้ชายคนนี้ก็มีธุรกิจคนของตัวเองนะคะ มีธุรกิจของเขาเอง แล้วเขาเป็นช่างไฟนะ จะเป็นช่างเชื่อมหรือช่างไฟเนี่ย แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนกับว่า บางครั้งก็ คือมาจีบนะคะ ถ้าลูกค้าบางครั้งก็มาจีบนะคะ เธอไปเดทกับฉันสิอะไรอย่างเงี้ย ไปอันนี้ แต่ดาไม่ไปนะคะ แต่ดาไม่ไป คือสามารถที่จะคุยแบบเป็นลูกค้าได้ แต่ดาไม่อยากให้มันเกินเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทำธุรกิจอย่างนี้นะคะ Sweetie, can you close the door for mommy, please? พอดีเสียงข้างนอกมันแทรกนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ยินได้ Thank you, sweetie. โอเค เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งดาก็จะปิดร้านแล้วนะคะ
That's mine.
จะบ่าย 3แล้ว ไม่มี book แล้วนะคะ วันนี้ก็คือสรุป2คน มี book ไว้1คนแล้วคือยกเลิกนะคะ เป็นผู้หญิงยกเลิกมา ดาก็เลย ก็เลยไม่เป็นไร แล้วอีกอย่างอีกคนนึงก็บอกว่าจะมา5 โมง6 โมงดาตอนแรกดาก็จะ standby รอนะคะ จะรอเขา แต่เขาบอกว่าสรุปเขาไม่มาแล้วนะคะ เขาบอกเขาไม่มาแล้วเขาไม่สบาย โอเค ดาก็เลยไม่ไอ้นี่นะคะ ดาก็เลยก็เนี่ยจะบ่าย 3แล้วนะคะ เดี๋ยวดาก็จะกลับบ้านปิดร้าน ที่นี่ปิดภายในบ่าย 3บ่าย 4ถ้าไม่มี book ภายในเที่ยงนะคะ ก็2คนแล้วเมื่อวานก็4 <laughs> เมื่อวานก็4นะคะ เดี๋ยวกลับไปดาจะต้องมาทำบัญชีด้วยนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมาว่าจะยังไง เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็สรุปเมื่อวานก็ได้4คนนะคะ4คน โอ้ เยอะอยู่นะ4แล้ววันนี้ก็พี่เพชรน่าจะเที่ยง พี่เพชร40นะคะ ก็4 5 6 7 8 9 10 11 11คนนะคะ แต่ว่า วันพฤหัสเนี่ย จะเป็นแบบ pedicure ทำโกนขนด้วย ก็เลยกลายเป็น Can you put the sound down a little bit, please? ก็เลยกลายเป็น ก็คือก็ได้มากกว่านะคะ ก็เท่ากับ 13 14 คน แต่ก็โอเคนะคะ ถือว่าโอเคมาก แล้วก็จ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่าเช่าไปเมื่อวันจันทร์นี้นะคะ ก็ถือว่า ยังพอมีเงินที่จะเข้ามาอยู่นะคะ แต่อาทิตย์หน้ายังไม่มี book นะคะ อาทิตย์หน้ายังไม่มี book นะคะ โอเค อาทิตย์หน้ายังไม่มี book นะคะ วันที่15ยังไม่มี book นะคะอันนี้คือตาราง วันอาทิตย์เนี่ยก็ยังไม่มี book นะคะ เงียบ แล้วก็มีวัน อาทิตย์หน้าเนี่ยก็ยังไม่มี book นะคะ นี่นะคะ ยังไม่มี book แต่เราก็ standby ไว้ถึงบ่าย 3ถ้าไม่มี book ก็คือกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน นะคะ โอเค
Come on, 9 million is so much.
อาทิตย์หน้ายังไม่มี book แต่เดี๋ยวดาจะต้องทาสีนะคะ ทาสี ที่ห้องนะคะ ทาสี ceiling แล้วก็ทาสีด้านฝานะคะ คือจะทาสีเพราะว่ามันเป็นคราบน้ำมัน แล้วก็จากข้างบนที่รอยรั่วนะคะ ก็ต้องทาสีใหม่ เดี๋ยวให้เขาซ่อมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยให้เขาซ่อมก่อน แล้วก็ดาจะเริ่มทาสี เขาบอกว่าเขาจะซ่อมพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เขายุ่ง ก็เลยเดี๋ยวดาต้องรอนะคะ รอต้องให้เขาซ่อมก่อน แล้วก็ค่อยมาทาสี แต่ดาก็สามารถใช้ห้องกลางนี้ได้นะคะ ห้องกลาง โดยที่ใช้ผ้าม่านกั้นนะคะ เดี๋ยวดาพาดูนะคะ พาชม เพราะว่าห้องนี้ คือตอนเนี้ย Sweetie เดี๋ยวมัมมี่จะย้าย เลิกพอ คือ ห้องนี้จะต้องทาสีใหม่นะคะ เนี่ย เราจะต้องทาสีใหม่นะคะ Ava tidy up เถอะลูก เนี่ยนะคะ เราจะใช้ห้องกลาง นี่ ห้องกลางนี้ ดาดาเปิดไฟ นี่นะคะ ห้องกลาง ใช้ผ้าม่านกั้นนะคะ ไม่มี คือจริงๆ ดาก็อยู่คนเดียว ไม่มีใคร นอกจาก อยู่กับน้องเอวานะคะ เดี๋ยวดาจะปิดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่ำไป แต่ว่าจะอบไก่นะคะ วันนี้ อบไก่ อบไก่เขาเรียกว่าอบไก่ นะคะ อบไก่ ทำให้เราแบบว่า อบไก่กับผักนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำงานนะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อย ดาก็จะปิดไว้แค่นี้ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเปิดร้าน เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาจริงๆแล้วต้องเปิดไฟไปก่อนนะคะ ไป pack the bag ไปลูกไปเดี๋ยวมีพากลับบ้าน
I'm going to Primark.
Yeah.
And then I'm gonna open that door, close it, run to the shop, ask them,
Can you
can I have one Labubu?
close that
And then
Can you close that room, please? Pack ให้มามีหน่อย Close the door, please. Close the door, please. เพราะว่ามัมมี่คือไม่มีคือมันมองไม่เห็นนะคะ เห็นไหมคะเอออันนี้โอเค
Okay, so I can still open the door.
ได้ได้โอเคนะ you can โอเคนะคะพูด <laughs> ต้องขออภัยนะคะ พอดี โอเค ก็พอดีก็เลยต้องใช้ห้องกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอทาสีเอานะรอทาสีเดี๋ยวมีอะไรไหมเก็บ รอทาสีนะคะ รอทาสี รอปรับปรุงพื้นที่นะคะ รอปรับปรุงพื้นที่ วันนี้ก็เท่ากับว่าเรามาทำงานก็รีแลกซ์นะคะ หลังจากที่ไม่ได้หักโหมแต่ดาก็ทำงานทุกวันอยู่แล้ว ก็มีวันจันทร์กับวันพุธอาทิตย์นี้นะคะ ว่างนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยุ่ง ก็ดาอยากจะ standby แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะคะ ดาก็อยากจะ standby ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็ standby ไว้ อย่าลืม your ลาบูบูนะลูก ก็คืออยากจะมานะคะ พรุ่งนี้ก็อยากจะมาไม่เกินประมาณบ่ายโมงเบอร์บ่ายสองบ่ายสาม อะไร
Keep it here, okay? And put it the same like that. Don't grab it, I grab it. In case they don't know what I mean, I'm just gonna show them this. But like in a box.
โอเค ก็ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ก็ไม่ก็คือว่า เหตุสุดวิสัยนะคะ เหตุสุดวิสัยคือข้างบนมันรั่วเนาะ ก็เลยต้องหาสีมาคอย ทา
I think my Labubu's gonna be safe because I put on that bracelet on her that protects her, so I think it's gonna protect her.
ดาไม่ได้จ้างคนทาสีนะคะ ดาทาเองนะคะ ทาสีที่นี่นะคะ เพราะว่าจ้างคนก็แพงนะคะ ประมาณ500หรือ1,000ปอนด์อะไรเงี้ย แค่ห้องเดียวนะคะ ดาก็จะทาเองนะคะ หรือไม่ก็ให้หนุ่มมาช่วยนะคะ หนุ่มมาช่วยทา เพราะว่าบางทีเราก็ คือเราไม่เก่งเท่าเขานะคะ เรามือไม่นิ่งเท่าเขานะคะ
Mommy, we forgot about this mouse.
เอาไว้ที่เดิม please leave it there ไม่ได้ forget หรอก ไม่ได้ forget อยู่แค่ เราแค่ไม่หยุด
No, it was in the bag.
นั่นแหละ ไม่ได้ forget จะ leave it there แค่นั้นเอง พอดีเขาถามเขาบอกว่าyou forget mouse หรือ mouse ก็คือไอเป็นตัวคลิกนะคะ ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ถามว่า ดาลืมหรือเปล่า บอกไม่ลืมนะคะ ดาบอกไม่ลืม เพราะว่ามัมมี่คือ ดาจะใส่ไว้อย่างนั้นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะแบบมาแบบคืออัปเดตว่าเป็นยังไง แล้วก็ไม่มีอะไรนะมากที่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าดาต้องทำงานเพิ่มก็คือทาสี เพราะว่าก็ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะ 7 เดือนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยน้ำมันมันก็ติดฝาแล้วก็ข้างบนก็กลายเป็นรอยนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าเข้าเราก็ไม่อยากเห็นให้มันดูไม่ดี ก็เลยอยากจะทาสีใหม่นะคะ
Mommy, I want you to put the Labubu in front of the camera.
มาเอากระไอ้นั่นมาให้ว่ามีกระเป๋า โอเค
I want you to put the Labubu in front of the camera so I can see how cute it is.
อือฮะนี่นะคะลาบูบู
Yeah, like leave it there.
น่ารัก ก็สรุปก็เลยกลายเป็นตอนนี้นะคะ ดาก็จะต้องทำงานเพิ่มนะทำงานทาสี แต่เดี๋ยวรอให้เขาซ่อมหลังคาก่อน แล้วก็ค่อยอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วดาให้ดูสีใหม่ที่ทำนะคะ ก็แต่ขอบคุณนะคะ thank you นะคะ thank you สำหรับทุกคนที่ยอดวิวนะคะ1วิว2วิวนะคะเอากระเป๋าให้มัมมี่ด้วยลูกมัมมี่จะใส่สมุดบัญชีเนี่ยสมุดนะ
Come here.
เนี่ย no ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะthe shopping bag น่ะลูก the green one น่ะ
I brought it.
เพราะ ไม่อยู่ตรงนู้นไงเนี่ยค่ะ พอดีดาต้องเอายก
Oh yeah, there's a green bag.
กลับบ้านนะคะ มันเป็นบัญชีแล้วก็สมุดนะคะ โอ้โหสามสี่เล่มต้องยกทุกวัน เหมือนเป็นคนบ้าหอบฟางเลยโอเคเอา
I just put it behind you, that's all.
โอเค เดี๋ยวลืมนะลูก แล้วก็เดี๋ยวร้องไห้
No, I won't, because I can easily find it.
เขาอยากได้อีกตัวหนึ่งนะคะ อยากได้ลาบูบูอีกตัวหนึ่ง
Yellow key.
ก็เดี๋ยวไปซื้อนะคะ
I'm not gonna lie, I think I want the green one. You. I want the green one.
This have to be
I want like that big one.
you don't know what you gonna get, do you?
Yeah, but that's what I wish for.
ไม่ได้กินน้ำเลยนะ พอดีห่อเป็นมาม่ามาด้วยนะคะ ขาดไม่ได้มาม่า
Y'all, everyone can see
Where mommy phone อ่ะ อ๋อ อยู่นั่นโอลืม
Bro, I don't even have your phone. Just don't act like me.
อืม
Because I don't know where it is. Because you hide it.
อืมร้อยอะไรหล่น
Anyways.
อะไรหล่นนะลูกฮะ What is it?
I think it was just my shoes. I didn't hear it. Ugh.
เอ๊ะอะไรหล่นนะโอเค เดี๋ยว Da ไปก่อนนะคะอู้วันนี้ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่าที่นี่ร้อนมากก็เลยใส่กางเกงขาสั้นแบบไอ้นี่หน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแล้ว ดูแลตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สู้ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย